บทนี้นะครับ จะมาอธิบายถึงการประยุกต์ใช้ เครื่องมือ Text มาทำ ตัวอักษรแบบรับข้อความนะครับ ผมก็จะเลือกที่ เครื่องมือ Text Tool นะครับ ผมก็ จะมาพิมพ์ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่เครื่องมือ Text นะครับ มาที่ Panel Property ตรงนี้เราจะสร้าง Input Text นะครับ เราเลือกตรงนี้เป็น Input Text นะครับ แล้วเอามาลาก แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ตรง Input Text ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะให้โชว์กรอบขึ้นมานะครับ เรามา คลิกตรง Show Border Around Text ตรง Panel Property นะครับ ก็จะขึ้นกรอบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำอีกหนึ่งช่องนะครับ แบบนี้นะครับ แล้ว ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำปุ่ม เพื่อที่จะให้ Text ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แสดงผลออกมานะครับ ผมก็จะไปทำปุ่ม ไปที่เมนู Insert New Symbol นะครับ เลือกที่ปุ่ม แล้วคลิกโอเคนะครับ ผมก็จะเริ่มสร้างปุ่ม ผมก็จะทำปุ่มที่มีขอบ สี่เหลี่ยมมนๆหน่อยนะครับ ผมก็จะมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ จะทำให้สี่เหลี่ยมมีขอบมนนะครับ จะเอาสัก5กดโอเคนะครับ แล้วก็ว่า ใส่สีนะครับ นี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ซีน1ผมจะเรียก Library ขึ้นมานะครับ ที่เก็บปุ่มที่ทำไว้ นี้นะครับ แล้วก็ผมจะมาที่ Text Tool อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะทำตัวแสดงผลนะครับ ซึ่งเราก็จะต้อง มาใส่ โค้ดกันที่ ปุ่ม button ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตั้งชื่อตัวแปรให้กับ Text Input Text ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ โดยที่ผมจะคลิกที่ Input Text ตัวแรก มาที่ช่อง var ตัวนี้นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น Text 1 นี่เป็นชื่อตัวแปรนะครับ วันนี้ผมก็ตั้งเป็น Text 2ตัวนี้เป็น Text 3 นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการใส่ Action Script นะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Button ตัวนี้นะครับ แล้วมาที่ Panel Action นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สำหรับหน้าต่างของ Panel Action ก็จะมีอยู่ ให้เลือกอยู่ 2 โหมดนะครับ คือ Normal Mode กับ Expert Mode นะครับ ถ้าเป็น Normal Mode นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Expert Mode นะครับ นี้ แล้วผมก็จะพิมพ์ Action Script ลงไปนะครับ พิมพ์ว่า on release นะครับ เปิดด้วยเครื่องหมายปีกานะครับ แล้วกด enter ทีนี้ก็ผมก็จะพิมพ์ ให้ Input Text 2 ตัวนี้ แสดงข้อความมารวมกันนะครับ ผมก็จะพิมพ์ 3 ปิดด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ กด enter แล้วปิดด้วยเครื่องหมายปีกา แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูผล กันนะครับ กด Ctrl Enter นะครับ แล้วกดปุ่ม นี้นะครับ ก็จะเป็นการ ใส่ Action Script ให้ ตัวแปร Text 1 และ Text 2 นะครับ เอาข้อความมารวมกันมาแสดงผลที่ Text 3 นะครับ นี่ก็จะเป็นการใส่ Action Script ให้กับ Input Text แบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ